สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ในส่วนของตัวเลขนี่ก็จะเป็นต้นยางนาใหญ่พอดี บังเอิญนะครับ ที่จะ ลง นะครับในส่วนนี้ก็ ใช่ นะครับก็เป็นตัวเลขมันก็เป็น เรื่องที่แปลกในส่วนของตัวเลขนะครับ จะเป็น เขาสลักตัวเลขไว้ครับตรงต้นยางนาครับ ถ้ามองชัดๆมันก็จะมีหลากหลายตัวเลขนะแล้วแต่จะ มองเห็นนะครับในส่วนนี้นะฮะ ของต้นยางนาสองต้นนะครับแต่นี้ผมจะถ่ายดูต้นแรกก่อนที่สลักตัวเลขไว้ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของ ชาวบ้านหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นเหตุบังเอิญนะที่ให้ผม มาดูแล้วมาตามดูในส่วนนี้ผมก็ว่าหลากหลายสถานที่หลากหลาย ที่ เราไปเสาะหานะครับ ก็มีอะไรที่เข้ามานะครับแต่ในส่วนนี้ถ้าอาจจะมีโชคก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็มองดูครับเห็นอะไรครับ มันก็หลากหลายตัวเลขนะที่จะเห็นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็ลองดูแล้วพิจารณาดูนะครับ เป็นเลขอะไรก็ต้องแบ่งปันครับสำหรับงวดนี้นะครับ อะไรที่แปลกครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นการแกะเปลือกนะครับแล้วก็ลงตัวเลขไว้นะครับ ความลับนั้นก็น่าจะถูกเปิดเผยแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็ ดูกันครับชัดครับ นะครับนี่อีกครับ นี่อีกครับนี่ก็ เป็นตัวเลข02อะไรแล้วก็เป็นวันที่หรือต่อโค้ดอะไรนี่หรือเปล่านะครับ แต่ก็มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับที่ว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวเลขนะ ก็เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับ เอาง่ายๆนะไม่ต้องดูอะไรยากนะครับในส่วนของคนที่ชอบตัวเลขนี้ นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ คนชอบเลขเห็นอะไรก็เป็นเลขแหละครับผมท่านผู้ชมครับ ใจตะเคียนตรงนี้ก็ แล้วแต่มองเห็นนะครับแต่ว่าผมก็เห็นชัดอยู่คือเลข5เนาะพี่เห็นชัดไหมเลข5เนาะ ชัดไหมครับชัดนะ5 2
ได้แล้วค่ะเอาหมองเดียวพอแล้ว ถ้าบ่ผ่านก็ว่า02ล่ะค่ะ
เนี่ย 02เนาะ <laughs> ก็แล้วแต่โชคเรานะครับก็ในส่วนของ
แล้วแต่ ถูกต้อง ดวงไผดวงมัน
ใช่ครับ เดี๋ยวไปถามคุณพี่เขาได้เลขอะไร ได้เลขเดิมนะคุณพี่นะ เลขเดิม2 ครั้งเหรอครับ
สองครั้ง
2 ครั้ง
เออ เมื่อกี้ก็เลขนี้ เออ เลข9มันก็ต้องขึ้นเลข9ดี นะ ไหน นี่เลข9เออเอาเสียด้วย เลข1
3 ตัวเนาะ
สามตัว
ได้อะไรนะคุณพี่
ได้661
661ครับ ก็เป็นการเสี่ยงทายกับเซียมซีนะฮะของ เจ้าแม่สร้อยฟ้าตะเคียนทองเนาะ นะครับ ก็เป็นการเสี่ยงทายนะครับของคุณพี่เดินทางมาจากไหนครับ
มานี่ใกล้ๆนี่แหละ
อ๋ออยู่บ้านนี้เลยเนาะ
ไม่อะอยู่คนละอำเภอ
อ๋อ พอดีมาขอโชคขอลาภเนาะ ครับในส่วนของตัวเลขแล้วก็มาชอบเสร็จแกก็ นะครับมา ในการ ขอโชคครับ ในส่วนของ ตัวเลขก็มีประชาชนหรือชาวบ้านก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสาย นะครับท่านใดว่างก็เชิญแวะมาได้นะครับ ได้ครบอยู่เนาะฮะเนี่ย ส่วนนี้ก็มีครบนะครับครบทุกตัวเนาะ
ครบทุกตัวแต่ว่าหกมันจะตกสองครั้งก่อนแล้วก็หนึ่งครั้ง
จน ตก2ครั้ง6ครั้งที่1 6ครั้งที่2แล้วก็ตามด้วย 1นะครับบางท่านเขาก็ไม่ได้ไปดูในส่วนของต้นตะเคียนนะครับก็จะเป็นการ
แล้วก็หนึ่ง
เสี่ยงทายแบบตัวเลขนะครับ นี่อาจจะครึ้มๆหน่อยฮะเหมือนฝนจะตก